ทางของ AIS ก็ มีจำนวน18เรื่อง เรื่องที่ ได้รถเอามา ไม่18เรื่อง18เรื่องจากแฟกซ์แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนั่นคือจากอื่นๆ
มาได้ไป19
แล้วรวมกันเป็น19เรื่อง ของ Cat CDMA
มันมั่วจ้ะไม่โอไปดู
ไม่หนังกับพี่อ้อยก็เลยมั่ว ของ Cat ก็จะมี3ช่องทางนะคะจากแฟกซ์แล้วก็ DTAC ก็มี5เรื่องจากแฟกซ์แล้วก็ของ TOT จะมี19เรื่อง มีเรื่อง ร้องเรียน1เรื่องจากโทรศัพท์แล้วก็18เรื่องจากแฟกซ์แล้วก็ของ 3BB นะคะก็จะเป็น1เรื่องจากแฟกซ์ True Move 1เรื่องจากแฟกซ์แล้วก็ TT&T 1เรื่อง จากแฟกซ์เหมือนกันค่ะ